สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ YuuRollLand Channel จ้า ดินแดนที่จะให้ทั้งความรู้และความบันเทิงแก่ทุกคน วันนี้เราได้ย้าย YuuRollLand ออกมาข้างนอกกันค่ะ เกิดจากเหตุเพราะว่าช่วงเนี้ยยูทำงานหนักมาก ทำงานหนักทุกวันทั้งทำ YouTube แล้วตอนนี้ก็กำลังขยายไปทำคลิปใน TikTok ด้วย ใครยังไม่ได้กดไลค์กด sub ก็ฝากไปกดกันด้วยนะคะ อ่านั่นแหละ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ยูทำงานหนักมาก แถมอยู่บ้านทั้งวัน ไม่ยอมออกไปเห็นเดือนเห็นตะวันเลยก็ก็หนึ่งเพราะกลัวโควิดนั่นแหละ หนักถึงขั้นที่ว่าเริ่มนอนไม่หลับค่ะ ปวดหัว ปวดตา ปวดหลัง เริ่มหัวไม่แล่นค่ะ แล้วก็เริ่มที่จะมีอาการแบบออฟฟิศซินโดรมอ่ะยูก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยควรจะพักบ้างแล้วแหละ ซึ่งยูเนี่ยให้เวลาพักตัวเองเนี่ยสองวันสองวันก็เต็มที่แล้วเธอ มีครั้งหนึ่งเคยคิดแบบเออทำงานเสร็จรอบนี้จะพักสักหนึ่งอาทิตย์ พักได้ครึ่งวันลุกขึ้นมาทำงานต่อจ้ะ อย่างคลิปไหนที่ยูเหนื่อยมากๆ หน้ายูจะแสดงออกชัดมากเลยนะ มีคลิปที่คนทักอยู่เหมือนกัน วันนี้นะคะเราเลยจะมาเริ่มภารกิจพักร่างวันแรก เริ่มที่อาหารก่อนเลย พอกันทีกับการกินข้าวหน้าคอม อาหารจะเยียวยาทุกสิ่ง ด้วยความที่ยูเนี่ยมีลูกอยู่คนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือมักเกิลซึ่งปกติเวลายูไปไหนเนี่ยยูก็ต้องแบบว่าทิ้งเขาไว้ที่บ้านตลอด ก็ปกติเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ห่างกันเลย คือจะอยู่ติดกันตลอดแบบนอนด้วยกันนั่งด้วยกันตลอด ซึ่งวันนี้เราจะพาเขาออกไปพักร่างด้วยค่ะ โดยการที่จะตามหาร้านที่สามารถให้เอา หมาเอาสุนัขเข้าด้วยได้เนี่ยก็ยากมากเลย แต่ยูก็ตั้งเป้าไว้แล้วค่ะ ยังไงก็ต้องหาให้ได้ เพราะว่าครั้งเนี้ยจะพาเขาออกไปด้วยจริงๆเกิน ตัวสั่นเชียวคาวบอยน้อย จนไปเจอร้านหนึ่งอยู่แถวทองหล่อค่ะ ชื่อร้าน BitterSmith คาเฟ่อาหารกาแฟ ชาขนม เป็นแบบว่า Petfriendly ด้วย ยินดีต้อนรับเจ้าสี่ขาทุกตัวให้มานั่งกับเจ้าของได้ด้วย ซึ่งการที่เป็น Petfriendly แบบนี้คือมันเหมือนกับเป็นการที่แบบให้สัตว์เลี้ยงของเราอ่ะไปนั่งแบบว่านั่งอยู่ด้วยข้างๆได้เลย ไม่ต้องเหงาแล้วนะมักเกินระหว่างที่เราจะออกเดินทางเนี่ยเดี๋ยวเราไปแวะฟังเกร็ดน่ารู้กันดีกว่าค่ะ
เพราะความจริงแล้วเนี่ยใครที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยจะเข้าใจดีนะคะว่าเขาเปรียบเสมือนกับเพื่อนแท้ในยามยากให้เราจริงๆ สุนัขนั้นถูกเลี้ยงมาโดยมนุษย์มาตั้งแต่สมัยยุคหินปลายแล้วค่ะ ซึ่งความจริงสุนัขได้สืบสายพันธุ์มาจากหมาป่าเกรย์วูฟและได้มีนักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่ามันได้มีการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างหมาป่าและสุนัขจิ้งจอก จนพัฒนามาเป็นสุนัขบ้านแบบที่เราเห็นทุกวันนี้โดยสุนัขป่านั้นเริ่มจากที่คอยแวะมาบ้านมนุษย์และกินอาหารเหลือทิ้งจากบ้านมนุษย์ จนมันกลายเป็นสัญชาตญาณไปค่ะว่าถ้าสุนัขตัวไหนมาที่บ้านของมนุษย์ มาหลบภัยที่บ้านของมนุษย์ ก็จะมีอาหารกินไม่อดตายไม่หนาวตาย โดยคนที่เริ่มนำสุนัขป่ามาเลี้ยงอย่างจริงจังนั้น เขาว่ากันว่าเป็นเพศหญิงค่ะ อุ๊ยใจบุญ แต่การที่จะนำสุนัขป่ามาเลี้ยงได้นั้นเนี่ยต้องผ่านกาลเวลานะคะ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าต้องใช้เวลา เจ็ดถึงแปด รุ่นของสุนัขเลย กว่าที่พวกมันจะเชื่องพอให้เลี้ยงได้ ความผูกพันของคนและสุนัขนั้นมีมานานแล้วค่ะ ซึ่งมีวิจัยที่น่าสนใจว่าเมื่อมนุษย์เนี่ยจ้องเข้าไปในดวงตาของสุนัข ร่างกายจะหลั่งสารออกซิโทซิน ซึ่งก่อให้เกิดความผูกพันแก่ทั้งคู่ค่ะ ว่าแล้วว่าทำไมยูถึงแพ้ทางตาของมักเกิลตลอด แถมที่ว่ามีมานานมากแล้วเนี่ย เพราะมหากาพย์โอดิซีที่ถูกเรียบเรียงมา แปดร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ได้มีตอนหนึ่งที่บรรยายไว้ว่า โอดิซีได้ออกจากบ้านเมืองไปทำศึกสงครามกรุงทรอย ถูกเทพเจ้ากลั่นแกล้งให้หลงทางกลับบ้านไม่ได้เป็นสิบปี เมื่อถึงบ้านเกิดเขาไม่ต้องการให้ใครจำได้ค่ะ จึงปลอมตัวเป็นขอทานซอมซ่อ ซึ่งก็ตามนั้นค่ะ เมียและลูกของเขาเนี่ยจำเขาไม่ได้เลย แต่เมื่อมาถึงหน้าบ้านสุนัขของเขาที่ชื่ออาโก้ ที่ตอนนั้นก็แก่มากแล้วกลับจำได้ค่ะ รีบวิ่งเข้ามาหาพร้อมกระดิกหางอย่างดีใจที่นายตนเองกลับมาบ้าน เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วสุนัขและคนผูกพันกันมานานมากแล้ว
นี่ค่ะเรามาถึงหน้าตึกกันแล้ว ซึ่งร้านเนี่ยมันจะอยู่ชั้นบนสุดของตึกนี้ เรื่องที่จอดรถไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าที่จอดรถตรงนี้เขาเพียบแบบกว้างอ่ะ เนี่ย เอามาจอดได้เลยนะ
มีเฉพาะขนมหวานอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีในส่วนของ สาม ตัวบนนะคะ จะเป็นอ่า signature ของทางร้านนะคะ จะมีเป็นอ่า Bittersmith Strawberry นะคะไทยสไตล์แล้วก็
นี่ก็คึกคักจังเลยเราอะ คือวิวที่ยูเลือกนี่ยูเลือกแบบติดหน้าต่างเลยนะ ถ้าใครมาวันร้อนๆก็ต้องทำเองนะ อืมเกินก็รีบกินน้ำอย่างมีความสุข ดูเหมือนนางจะ happy กว่าเราที่มาพักผ่อนนะ ก็ วิ่งไปกินน้ำอีกสักรอบหนึ่ง เขามีห้องน้ำให้ด้วยนะ แยกชายหญิง วันนี้น่าเสียดายตรงที่ตัวน้องมาสคอตของร้านไม่มา ที่เราอยากมาถ่ายรูปด้วย ถ้วยแรกมาถึงแล้วค่ะ จะแบบว่าสามารถขยับได้
อันนี้
เมนูตัวนี้นะคะ ชื่อ Black Winter Signature นะคะ เป็นตัวติดดาวของทางร้านเหมือนกัน
กาแฟ Dirty Coffee นั้นเป็นกาแฟที่มีต้นกำเนิดมาจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เพิ่งมาได้ไม่นานเลย ผู้คิดค้นคือคุณคัตสึยุกิ ทานากะ เจ้าของร้านในย่านชิโมคิตาซาวะ เขาชื่นชอบกาแฟเอสเปรสโซ่มาก จึงได้คิดค้นกาแฟ Dirty ขึ้นมา แล้วเปิดตัวจนเป็นที่แพร่หลายในนครนิวยอร์ก จนเป็นที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ กาแฟ Dirty นั้นเป็นกาแฟผสมกับนม แต่ไม่เหมือนกับลาเต้นะคะ เพราะลาเต้เนี่ยจะผสมกับกาแฟจนเป็นเนื้อเดียวกัน แถมลาเต้เนี่ยนมจะอยู่ด้านบน ส่วนกาแฟจะอยู่ด้านล่าง แต่กาแฟ Dirty นั้นเนี่ยนมกับกาแฟจะแยกชั้นกันอย่างชัดเจน นมจะอยู่ด้านล่างและกาแฟจะอยู่ด้านบนค่ะ กาแฟ Dirty นั้นมีความเข้มข้นกว่าช็อตเอสเปรสโซ่แบบทั่วไป ที่อัตราส่วนจะเป็นกาแฟหนึ่งส่วนต่อน้ำสองส่วน แต่กาแฟ Dirty นั้นเนี่ยจะใช้ช็อตกาแฟแบบรีซอตโต้ คืออัตราส่วนกาแฟหนึ่งส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วน รวมเข้ากับนมที่เย็นจัด ซึ่งนมที่รองอยู่ด้านล่างนั้นต้องเย็นจัดเท่านั้นค่ะ ตัดกับกาแฟร้อนที่ตามลงไป ซึ่งนมก็มักจะไม่ใช่นมสดเพียวๆนะ แต่ต้องเป็นนมที่ผสมมาแล้วด้วย ส่วนเหตุผลที่มันถูกเรียกว่ากาแฟ Dirty นั้น ไม่ใช่เพราะมันเป็นกาแฟสกปรกค่ะ แต่มันเป็นเพราะว่ากรรมวิธีในการทำค่ะ คือกาแฟปกติเนี่ยเวลาทำเขาจะใช้แก้วช็อตไปรองใต้เครื่องทำกาแฟ แล้วนำแก้วช็อตนั้นเนี่ยมาเทใส่ในแก้วที่จะไปจัดเสิร์ฟอีกรอบ เพื่อจะกรองเอาผงหรือกากกาแฟที่ติดมาด้วยออกไปได้ให้มากที่สุดค่ะ แต่กาแฟ Dirty นั้นเขาจะเอาแก้วที่ใช้เสิร์ฟที่มีนมเย็นจัดรองอยู่ก้นแก้วแล้ว มาลองใต้เครื่องแล้วกดกาแฟลงแก้วไปเลยค่ะ มันเลยอาจมีกากหรือผงกาแฟติดไปด้วย เลยดูเหมือนมีฝุ่นๆผงๆ แต่ความจริงกากพวกนี้มันกินได้ปกติเลยค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ซึ่งทางร้านเนี่ยด้วยความที่เขาเข้าใจในหลักของการกิน dirty เนี่ยเขาก็ทำแก้วให้มีความนูนอ่ะอย่างที่คุณเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมันจะมีความแบบเออนูนอยู่ด้านใต้ใช่ไหมทำให้เวลาที่มันตั้งเนี่ยกาแฟมันจะออกเป็นลักษณะของเท และเวลาที่ลูกค้าเราดื่มอ่ะแก้วมันจะเป็นลักษณะที่ว่า curve เข้าปากเราทำให้เราไม่ต้องแบบว่ายกมากหรือแบบเออลูกค้าบางคนที่กินก็อาจจะมีการแบบว่าเออมันหกได้ เพราะกาแฟ dirty เนี่ย หลักการกินของมันคือให้กาแฟกับนมเนี่ยไปพร้อมกัน กาแฟ dirty เนี่ยไม่ใช่กาแฟสำหรับคนที่ต้องการกินกาแฟแบบเรื่อยๆหรือชิลๆเป็นตัวช็อตที่เข้มข้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมักจะนิยมกินให้หมดไปในทีเดียวไปเลยจะมากกว่านะใครอยากลองสั่งเมนู dirty อะไรเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาถึงแล้วให้รีบกินเลย เพราะว่า จุดเด่นอย่างหนึ่งของมันอยู่ที่นมที่เย็นจัด ถ้าเกิดคุณปล่อยให้นมมันคลายความเย็นหรือว่า drop ไปเนี่ยมันจะทำให้รสชาติของนมตัวนั้นน่ะมัน drop ลงไปด้วย และอาจจะไม่ ทำให้ไม่รับรู้ถึง รสชาติจริงๆของเมนูของทางร้านนะครับ
ตอนนี้ทางร้านเนี่ยก็มีเมนูเจออกมาด้วยนะคะ มันจะชื่อเมนู soy milk แล้วก็ almond milk ก็มาลองถามแล้วก็มาลองชิมกันได้นะคะ ระหว่างที่เรารออาหารนะคะ เราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เขาเตรียมเอาไว้ให้เรา อย่างสำหรับสุนัขหรือว่าแมวที่มาที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นแผ่นรองฉี่ของสุนัขไว้ให้ แล้วก็มีน้ำใส่น้ำแข็งไว้ให้น้องด้วยตอนหน้าร้อนนี้ ที่จริงปกติอะที่เนี่ยจะมีมาสคอตของร้านนั่นก็คือน้องวินเทอร์แล้วก็น้องอีกตัวหนึ่งที่เป็นปอมๆเหมือนกันตัวสีขาว แต่ว่าวันเนี้ย ไม่มาเสียดายมากเลย เวลาเปิดปิดของร้านนะคะ ตอนนี้เปิดตั้งแต่ สิบโมง ปกติหน้าร้านมันเขียนว่า แปดโมง แต่ยูถามพี่พนักงานอีกรอบแล้ว สิบโมงเช้านะคะ ส่วนยูเนี่ยเข้ามาผ่านทางซอยสุขุมวิทห้าสิบห้า เข้ามาก็ ที่จริงจะว่าลึกก็ไม่ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ประมาณหนึ่ง ก็เข้ามามันจะเป็นแบบว่าที่จอดรถกว้างๆเลยแล้วร้าน BitterSmith ก็จะอยู่ชั้นบน โครงการ number แปดสิบแปด ค่ะ มันจะมีป้ายเห็นชัดๆอยู่ตัวหนึ่ง และที่สำคัญคือทั้งหน้าปากซอยแล้วก็ข้างๆโครงการเนี่ยเราจะมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ ถ้าใครที่อยู่แบบละแวกใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องไปขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยเราก็สามารถออกไปขึ้นรถได้ ถ้าใครไม่มีแบบรถส่วนตัวนะ ซึ่งจานนี้ที่อยู่กินนะคะ มันเรียกว่า BitterSmith Pasta นะคะนั่นเหมือนจะเป็นพาสต้า signature ของทางร้าน ซึ่งยูชอบนะ ยูชอบตัวเส้นเขามาก เขานัวนัวชีสแล้วยูว่าใช้ได้เลย แล้วข้างในเนี้ยก็จะเป็นเหมือนเห็ดชุบแป้งทอด ซึ่งยูไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไร เสิร์ฟพร้อมกับหอยเชลล์ตัวใหญ่ๆหวานๆ หอยเชลล์ดีค่ะ หอยเชลล์ไม่มีคาวเลย ถ้าใครจะมากินของคาวนะยูแนะนำตัวนี้เลยจริงๆ อย่างตัวที่ยูกินเงี้ย Try Me Please อย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยยูว่าถึงแม้จะปล่อยให้มันละลายไปบ้าง เพราะยูมัวแต่ไปถ่ายรูปอะนะ มันก็ยังอร่อยอยู่ดีค่ะ มันจะให้ความรู้สึกสดชื่นนิดๆอะ fresh fresh โอเคเลย
สำหรับตัว BitterSmith Fish and Chips เนี่ยนะครับก็เอาว่าง่ายๆมันก็คือ Fish and Chips แต่ว่าความพิเศษของมันเนี่ยก็คือซอสเนี่ยของเขา จะไม่ใช่ซอสทาท่าธรรมดาแต่มันจะเป็นซอสทาท่าผสมกับส่วนพิเศษของทางร้านอ่ะผมจะให้ความรู้สึกแบบมันมีมันมีกลิ่นของทาท่าที่มันขึ้นจมูกกว่าเป็นพิเศษส่วนตัวแป้งเนี่ยจะให้การทอดแบบไม่ได้เป็นการทอดแบบ fish and chips ธรรมดาแต่เป็นการทอดแบบเทมปุระซึ่งจะมีความ พองฟูเป็นพิเศษเมื่อกัดออกไปก็จะให้ความรู้สึกถึงกรอบอย่างชัดเจนจากตัวแป้งและความนุ่มของเนื้อปลาซึ่งมันจะตัดกันตามหลักคอนเซ็ปต์ของกรอบนอกนุ่มในนะฮะ
ก็ส่วนใหญ่การจะเปิดร้านผมผมก็ตั้งช็อตก็ชิมก่อนชิมก่อนว่ามี flavor ไหมมี มีแบบเอ้ยมันขมเกินไปมันไหม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเหมาะที่จะเสิร์ฟลูกค้าไหมอะไรเงี้ยเราต้องชิมก่อนใช่ครับ
ทางร้านก็จะยังมีแค่ตัว espresso machine อย่างเดียว
ใช่ครับ
จะยังไม่มีพวกแบบ drip หรือว่าตัว
ยังครับแต่ในอนาคตไม่แน่เพราะส่วนใหญ่ร้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นม็อกเทลซะส่วนใหญ่
อ๋อ
ที่จะออกบ่อยอย่างเช่นที่ลูกค้าทานไทยมีพีชเนี่ยอันนี้ครับตัวนี้จะขายดี Bloody Mary มีส่วนผสมเป็นพวกทับทิมอะ
อ๋อเป็นตัวครีม
ทับทิมแล้วก็ ใช่ครับแต่ถ้าพวกเด็กๆจะทานพวกเซ็กซี่คูอะเพราะว่ามีบีทาเก้นครับมันจะรสชาติคล้ายๆแบบยาคูครับผมแต่ที่ขายดีจะเป็นหนึ่งสองอันนี้คือ signature เลยฮะ
อันนี้
เป็น Bloody Mary กับไทยมี
ใช่ครับ ไทย
ทาน
พีซใช่ไหมคะ
มีพีชใช่ครับ มาพวกเครื่องดื่มกับเบเกอรี่ซะส่วนใหญ่ครับก็ถ้าเด็กๆมามีเด็กๆมาเราก็จะมีการปั่นสายไหมแจกให้ฟรีครับ
อื มอ๋อร้านเราจะมีเครื่องทำสายไหมให้ด้วย
จะมีสายไหม มีสายไหมให้ด้วยครับ
อืมทำสดเลยที่ร้าน
ทำสดเลยครับ
ระหว่างที่หนุ่มๆกำลังคุยเรื่องกาแฟที่เราเข้าไม่ถึงกันนะคะ เราก็มาเดินสำรวจร้านแล้วก็ไอ้เกิลกลับไปกินน้ำรอบที่แปดร้อยล้านค่ะ เพราะว่าไปเล่นกับพี่เขามาด้วยความดีดา ซึ่งบรรยากาศภายในร้านก็คือดีนะคะ ตอนที่อยู่มาเนี่ยอยู่มาประมาณแบบเกือบเที่ยง มันยังไม่มี ยังไม่มีแบบลูกค้าหรืออะไรเลย แสงแสงในร้านเขาทำเป็น warm light แล้วความจริงอะเขามีข้างนอกให้ออกไปถ่ายรูปด้วยนะ ขอบคุณค่ะเอ้ย มันบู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 ฮูมากๆ นี่อันนี้คือสายไหมของทางร้านนะคะ ที่ทางร้านทำไว้ให้ มันดีมาก เราคิดถึงสายไหมมาตั้งแต่เด็กมาก อันนี้คือใหญ่กว่าหน้าอีกประเด็น โอ๊ยแต่ประเด็นคือข้าวมันกินไม่หมดเลย คือปกติสายไหมอันแบบเนี้ยสีชมพูแบบเนี้ยเขาจะทำให้เมื่อตอนที่ถ้าเราเนี่ยพาเด็กมาด้วยเขาก็จะทำไว้ให้เด็กแต่นี่เขาอาจจะเห็นว่าเราเป็นเด็กน้อยน่ารักเขาก็เลยทำไว้ให้กินน่ารักตอนนี้นะคะทางร้านมีให้เล่นเกมแกะน้ำตาลทัลโกนาที่ทุกคนรู้จักกันนี่ ให้แกะให้ได้ภายในสิบนาทีถ้าได้ถ้าแกะได้เนี่ยก็จะได้ voucher กินฟรีห้าร้อยบาทนะจ๊ะแต่ถ้าไม่ได้ก็เสียห้าสิบบาทค่าน้ำตาลก็ถือว่าเสียไปไม่เป็นไรแต่เราจะมาลองกัน
ขนมทัลโกนาหรือปบกีหรือบางท้องถิ่นเรียกว่ากุกจา แผ่นน้ำตาลที่มีลวดลายต่างๆ ที่ได้กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง จากซีรีส์ดัง Sqiudgame เป็นขนมริมทางที่เคยเป็นที่นิยมมากในเกาหลีช่วงยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ขนมทัลโกนาเกิดขึ้นช่วงที่มีสงครามเกาหลี ทหารอเมริกันเนี่ยได้นำเอาขนมหน้าตาแปลกๆ รสชาติแปลกๆ หวานๆ หอมๆ มาขายและเผยแพร่ในหมู่เด็กๆ แต่เมื่อสงครามเกาหลีจบลง ขนมก็เริ่มขาดแคลน หาซื้อก็ยาก เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ พ่อแม่ชาวเกาหลีจึงได้คิดค้นทำขนมที่ราคาถูก และหวานอร่อยให้กับลูกๆของพวกเขา ซึ่งเด็กในสมัยนั้นจะชอบเอาเข็มหรือไม้ปลายแหลม มาแกะขอบตามรูปที่ได้ มาแข่งกัน ส่วนผสมก็ไม่ยากค่ะ มีแค่น้ำตาลทรายแดง เบกกิ้งโซดา นำมาผสมกัน โดยที่ห้ามแตก บางร้านถ้าเด็กคนไหนทำสำเร็จ ก็จะได้ขนมทัลโกนาฟรีอีกหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วเทราดลงบนถาดที่โรยน้ำตาลเอาไว้ กดให้แบนแล้วกดพิมพ์ลวดลายลงไป เนื้อสัมผัสก็จะเปราะๆเบาๆ หวานปนขมเล็กน้อย ในช่วงยุค เก้าสิบ นั้นได้มีบางร้านเอาขนมทัลโกนามาเป็นเกมพนัน หนึ่งร้อย วอน ถ้าชนะก็จะได้เงินคืนไป สามถึงหกร้อย วอนแล้วแต่ร้าน ส่วนเหตุผลที่มันถูกเรียกในท้องถิ่นว่ากุกจา เพราะกุกจาแปลว่าทัพพีหรือกระบวย เหมือนตอนที่เราจะเทน้ำตาลลงบนทัพพีหรือกระบวยสแตนเลส แล้วนำไปจ่อที่กองไฟนั่นเองค่ะ
พี่คะให้หนูได้ไหมตรงเนี้ย
เอาหนูเอาแมวเอาแมวมาร้านไว้ปะ
แตกตรง แตกตรงตูดอ่ะ สรุปว่า fail นะคะ สรุปเป็นอันว่า fail ใครที่เก่งๆ แกะเก่งๆ ฝึกอยู่บ้านนี่คือมาลองได้นะ มาแก้แค้นแทนอยู่ด้วย ขอบคุณค่ะ ในที่สุดเราก็กินอาหารกันจนอิ่มนะคะ ก็ถึงเวลาให้คะแนนกันแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศเนี่ยยูให้ เก้าจุดห้า บรรยากาศอะไรทุกอย่างคือดี เปิดแสง เอ่อ เปิดเพลงดี ติดอยู่อย่างเดียวคือในเรื่องห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเป็นชายหญิงอยู่ติดกัน แล้วมันแบบว่าเหมือนกับมันไม่มีแบบอะไรกั้นใช่ไหม ไม่ ไม่ ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีอะไรกั้นห้องน้ำนะ แต่มีอะไรกั้นระหว่างทางเข้าไปห้องน้ำ ถ้าเปิดประตูออกมาอย่างเงี้ย มันคือ อ่า อลังชางกลางร้านอะไรอย่างงี้เลย แต่ก็สะอาดดีไม่ได้มีปัญหา แล้วก็ข้างในครัวมีเสียงดังนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ถ้าใครจะหอบของมาทำงานออฟฟิศหรือว่ามาทำแบบบนคาเฟ่อย่างเงี้ย ก็คือข้างล่างไม่มีที่ชาร์จปลั๊กอยู่ทุกที่นะ ยูไม่รู้ว่าโต๊ะอื่นมีหรือเปล่า แต่ว่าตรงโต๊ะยูไม่มี เพราะฉะนั้นบรรยากาศก็ เก้าจุดห้า อาหารอร่อยมาก ยูชอบตัวที่เป็น BitterSmith คือเราสั่งตัว signature เข้ามาทั้งหมดเลย ก็อร่อยค่ะ เก้า พนักงานให้เต็มสิบค่ะ พี่พนักงานน่ารัก แล้วก็บริการดีมากด้วย แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจ
ในตัวสินค้าค่อนข้างดีโดยเฉพาะพี่คนที่ทำเสิร์ฟกาแฟ การเดินทางแปลกค่ะสำหรับคนที่ไม่มีรถมาเองเนี่ยจะลำบากแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะนิดนึงเพราะว่าไม่ได้อยู่เส้นของเอ่อ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อะไรพวกนี้ มันก็จะแบบไม่สามารถแบบโอ้ลง บี ที เอส เดินเข้ามาถึงเลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องนั่งต่อนิดหน่อย ราคายูให้แปดค่ะ ก็สมเหตุสมผลกับรสชาตินะ รสชาติและปริมาณที่เขาให้ยูว่าโอเค แต่แบบว่ามันมันก็คงไม่ได้แบบว่า ร้อยเก้าสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยบริการสำหรับสัตว์เลี้ยงยูให้สิบค่ะ มีแผ่นรองฉี่ของหมาให้ด้วย มักเกิลก็ดมๆอย่างเดียวไม่ได้ไปฉี่เลย แต่ว่าน้ำเนี่ยเขาจะเสิร์ฟให้มันเป็นถ้วยใหญ่แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้น้องด้วย ภาพรวมยูให้เก้าเต็มสิบค่ะ สำหรับวันนี้อิ่มแปร่กันแล้ว ยูและแป้งคงต้องขอไปก่อนนะคะ หมดวันพักร่างไปอีกหนึ่งวัน จะได้มีแรงออกมาทำคลิปดีๆให้ทุกคนอีกในวันข้างหน้านะคะสำหรับภารกิจพักร่างวันที่สองยูจะพาทุกคนไปไหนก็อย่าลืมติดตามได้ในคลิปหน้านะคะ ใครยังไม่กดไลค์กด ซับสไครบ์ ไปกดด้วยนะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย